สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้อยู่กับช่องบ่าวน้อยนาวางเนาะ คลิปวิดีโอนี้ก็บ่าวน้อยส่องมาเฮ็ดอันคลิป เกี่ยวกับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ใส่โน้ตบุ๊กเนาะ มีน้องๆขอมาว่าถามมาว่าบ่าวน้อยเอ้ยเพิ่นว่าบอกให้แหน่เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดเด้เชื่อมต่อ Wi-Fi ใส่โน้ตบุ๊กเพิ่นว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi จากโทรศัพท์มือถือเราเนาะเป็นใส่โน้ตบุ๊ก มีน้องๆถามมากันหลายบ่าวน้อยก็เลยว่าเอ้อสิเฮ็ดลองเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะบ่าวน้อยก็บ่ได้เก่งปานใดเรื่องเทคนิคนี่ก็เนาะอ่าไปเบิ่งกันเลย ก่อนอื่นเนาะเราต้องมีโทรศัพท์ก่อนเนาะเรามีโทรศัพท์เราต้องเติมเงินในโทรศัพท์เราให้มีเน็ตเราต้องเปิด hotspot เนาะ เปิด hotspot ของโทรศัพท์เราเปิด hotspot แล้วนี่เนาะนี่เรามาเบิ่งในนี่เด้อบ่าวน้อยสิเอาเมาส์มาจี้ใส่นี่เนาะนี่เบิ่งในเมาส์ขาวๆนี่เนาะในแจนี่นี่มันสิมีรูปนี่เนาะสัญญาณสัญญาณอยู่นี่เนาะเรากดเข้าไปใส่ตึ้มนี่มันสิขึ้นมามี Wi-Fi ในนี่เนาะมี Wi-Fi เนี่ยเราก็กดเข้าไปใส่เลยเนาะนี่ว่า Wi-Fi มันเป็นมันเป็นตัวใดแม่นของไทเฮาเนาะเออคือของบ่าวน้อยมันก็สิเป็น Oppo สี่ จี นี่เนาะเอากดตูมเข้าไปเลยนี่แล้วกดใส่เลยกดใส่มันก็ได้เลยเนาะบางคนถ้าหากว่าอันบ่ได้เนาะว่าให้ใส่รหัสเราก็ต้องใส่รหัสไปตามไปตามหั้นเลยเนาะไปตามรหัสที่เราตั้งเนาะรหัส Wi-Fi มีแปดตัวเนาะส่ำนี้ก็เรียบร้อยเลยน้องๆเอ้ยเข้ามาเบิ่งในแจมันนี่เนาะนี่เด้นี่บนเมาส์บ่าวน้อยชี้มาใส่นี่เนาะแล้วกดติ๊กขึ้นมามันก็สิมีสัญญาณอยู่นี่กดตึ๊บเข้าไปเนาะนี่บัดนี้น้องๆยังถามมาอีกว่าบัดเข้า YouTube เด้เพิ่นว่าเข้า YouTube มันมาเข้ามาเข้าอยู่นี่เนาะนี่มันมีอินเทอร์เน็ตนี่เนาะนี่เนาะนี่ Google Chrome บ่กดตึ้มเข้าไปเลย นี่ขึ้นมาเลยเนาะ เราก็พิมพ์เอาบัด ตึกเข้าไป พิมพ์คำว่า YouTube เนาะ ตัว Y เด้ ยูทูบ ดอท คอม YouTube มันขึ้นมาแล้วกดใส่เลย บางคนมันก็สิเป็น กดเข้าไปแล้วมันสิเป็นนั่นเนาะ ภาษาเนาะ บางเทื่อมันก็เป็นภาษาไทย ภาษาลาว ภาษาอังกฤษเนาะ บางเทื่อสิเป็นภาษา บ่ป่นเปลี่ยนภาษาเรามาเปลี่ยนอยู่นี่นะนี่ อยู่ขีดนี่เนาะ เดี๋ยวขีดบนมือบ่าวน้อยชี้ไปใส่นี่เนาะ เรากดใส่โลดนี่ มันสิเป็นภาษา เนาะ แล้วก็อยากได้ภาษาหยังก็เปลี่ยนเอาอยู่นี่เนาะ นี่เนาะ มันขีดๆนี่เนาะ กดใส่ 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 มันก็เปลี่ยนเลยเนาะ มึงเนี่ยเราพิมพ์คำว่า YouTube เราได้ YouTube แล้วเราก็กดใส่เลยเนาะ นี่มันก็เด้งขึ้นมาเลยเนาะ แล้วก็กดใส่เลย เข้าเว็บไซต์มันเลย สัญญาณอยากช้าแหน่เนาะ สัญญาณบ่น้อยกัน นี่มันก็เด้งขึ้นมาเลยเนาะ เราอยากฟังเพลงหยังก็กดใส่ หรือว่าเราอยากเบิ่งหนังบ่เนาะ เราก็พิมพ์หานั่นนี่ เบิ่งพิมพ์กันนี่ นี่ สมมุติเราอยากเบิ่งหนังก็เสิร์ชหา อยากเบิ่งหยังคือกับโทรศัพท์นั่นนี่ บนนี่เนาะ บนเสิร์ชหานี่เนาะ ผู้บางคนยังบ่รู้เด้ กดหาแล้วก็พิมพ์เข้า สมมุติเป็นภาษานี่ก็เปลี่ยนอันนี้คือเก่าเนาะ เปลี่ยนจนมันได้พู้นแหล้ว นี่เนาะ บ่เปลี่ยนภาษาก็เปลี่ยน เปลี่ยนจนมันฮอดภาษาที่เรามักแล้วบัดนี้ภาษาไทย สมมุติสิฟังเพลงพรศักดิ์ ส่องแสงบ่ พรศักดิ์ ส่องแสง เราก็พิมพ์เข้าแล้วเนาะ นี่มันก็เต้นขึ้นมา เต้นขึ้นมาพรศักดิ์ ส่องแสง ก็กดใส่เลยเนาะ เด้ มันขึ้นมาก็กดเข้าไปฟังเลย อ่า โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่แม่นการ เชื่อมต่อโน้ตบุ๊กใส่เว็บใส่อะไรแม่นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ใส่โน้ตบุ๊กเนาะจากโทรศัพท์ไปใส่โน้ตบุ๊ก แล้วก็เข้า YouTube เนาะอันสำหรับผู้ใดที่เริ่มต้น ใช้โน้ตบุ๊กใหม่เนาะมีน้องๆถามกันมาบ่าวน้อยก็เฮ็ดให้แล้วเด้อบัดนี้เด้อ เข้าไปเบิ่ง ในนี่แหละในช่องของบ่าวน้อยนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เบิดส่ำนี้เนาะ <laughs> บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะ